สวัสดีครับอยู่กับช่องผู้ใหญ่เหนือดั้มคลาสสิคนะครับ เดี๋ยววันนี้ดูช็อตเด็ดเจ้าล็อกกี้จมแล้วครับ ทางปราบเซียนครับ <laughs> เอ้าเอ้า <laughs>
ยกดำได้ปะ ยกดำเด้อ
ยกดำเลยเหรอ เดี๋ยวมาดู รถส่งพักกันดึงครับ เอาเร็วรถส่งพัก โอ้แรงแรง รถส่งพักเราแรงมากเลยครับ <laughs> ยกดำแล้ว เจอทางปราบเซียนเลยครับนี่มีแต่ทางปราบเซียนนั่นเลย กำลังจะเอารถไถมาลงครับ เออ สูงพอตะกบ ยกด้ามเหมาเนี่ย งานเหมาครับ งานเหมาแต่ใส่อัดไม่ได้ทางลำบาก เบาเบาเบา เบาเบา
มันยาก
ยกด้ามเหมาชันไหม
หัวมัน
ชันโพด ยกด้ามกับชันโพด
จานพูด ลงก็ไม่พูด มันถอยไปนู่นไม่ได้ไม่เทดินต่ำหมดละ นั่นจะลงมาทางได้
ไปลูกไปเอามานั่งกองปิดกองกันกองตรงนี้
แมคโครกับมีตัวเดินแมคโครมาเลยจ้ะ
เอาไปลงแมคโคร โอ้ยดูดน้ำมันเนี่ย
แต่ก็เอาแมคโครมา
อ้วกแสบอ้วกแสบเลยขึ้นรถมาอ้วกตลอดทางเลย
วันนี้เรามาเยือนถิ่นตะก้อน บ้าน กู บ้านกูใช่ไหมตะก้อนนั่นเนี่ย กูหรือคอกควาย บ้านกูหรือบ้านคอกควาย บอนถมที่บ้านกูหรือบ้านคอกควาย
คอกควาย
เดี๋ยวดูป่าบูกันหน่อยว่าจะ ถึงที่หมายได้ปลอดภัยหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูป่าบูกันก่อนว่าจะถึงที่หมายหรือเปล่า ยาวเลยลูกเพี้ย <laughs> ยาวเลยลูกเพี้ย <laughs> ลูกเพี้ยยาวเลย <laughs> นั่นเห็นไหมล่ะใครบอกว่ารถซื้อแกงมันจะแรงได้ยังไง นี่หน้าตาคนขับครับ
ยังสะบัดนะ ดูสิมันสะบัดปื้นอ่ะ มันบอกเป็นยังไง
ไม่มีดอกอย่าไปนั่น เสียงอะไรวะ
ยังก็เป็นสะบัด
เสียงอยู่แถวนี้แหละเมื่อกี้
มันหลุดน็อตตัวนั้นมันหลุดน็อตตัวนี้
น็อตไอ้ตัวปั่นดำบ่ น็อตตัวไอ้เผาปั่นดำ โอ้นั่นตัวล็อก
โอ
ล็อก้เกียร์
รถเกียร์มันขาดก่อนเนี่ย
นอกจากเกียร์มันขาด
ก็เพราะมันผิดอย่างนี้
หาขี่ไปอู่จะเข้า อู่แถวนี้
นะ
ตัวล็อกเกียร์หลุดครับ ขาดจักตัว ฮะสอง แมคโครมาแล้วละ แมคโครมาแล้ว หาวันเอารถไถลงครับ ทีมงานผู้ใหญ่เรืองสารพัดช่างนะครับเนี่ยวันนี้มา ทำงานอยู่ที่บ้านคอกควายนะครับงานเหมา ถมที่ หนึ่งงานนะครับ หนึ่งงานมันคือ ใหญ่แต่ว่า เดี๋ยวเราจะมาดูเจ้าหัวขาว ขน เจ้าคูโบต้า36แรงนะครับมา เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ถอยเสียบ เบาเบาเบา เบาลูกพี่เบา
โอ้ยกินน้ำมัน2 ลิตรปักอย่างใหญ่นะ2 ลิตรเดี๋ยวแกะก่อนไหม
เดี๋ยวยกหางขึ้นก่อน แกะเลยก็ได้นั่น
เดี๋ยวแกะเชือกก่อน
แกะสเตย์ก่อน แกะตัวตะกบ แกะสเตย์ตัว
เดี๋ยวเอาสเตียวก่อน แล้วนาหักตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวนาหัก
หักซ้าย ยกเจ้าคูปต้าลงนะครับ เจ้าคูปต้าขึ้น เจ้าหัวขาวมานะครับ ทำงานเหมาครับ <laughs> เสียงสเตลั่น เดี๋ยวก่อน ถอยมาเลยให้ออก ลงแล้วครับ ลงถึงที่หมายแล้วครับ นี่บริเวณที่จะถมนะครับ รถกับจมครับ ครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องผู้ใหญ่เหนือดั้มคลาสสิก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ